สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน ตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพลงใหม่ของบัสมาแล้วนะครับ ก็คือ Transformer Official เอ็ม วี ของ Bus Because of You I Shine นั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้ตื่นเต้นมาก ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากทุกคน กดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน ป่ะพร้อมแล้ว หนึ่งสอง ไปโหนี่จัง เฮ้ยมีโหลดด้วยเหมือนเป็นพลังหรือเปล่าโหสีเขียว เป็นสีโปรดของผมด้วย โหคุณ นี่ เอ้ยไทยโอ้โห เฮ้ยมาร์กด้วย โหจิน โหลุคนี้ดูดีมากโอ้โห โอ้โหลูกจัง โคตรเท่ อุ้ยเน็ก ชอบท่อนนี้มาก นี่พีม โหพุทธชัย ฮาร์ดนี่ โหแต่ละคนเท่มาก นี่อลัน หูเปอร์ นี่โอ้โห คุณคริสคุณคริสนี่โหขุน โอ้โห แปลงร่างเป็นรถได้อ่ะ นี่ฮาร์ด ผมชอบเพลงนี้มาก โหเอเอ คิอาชิ
Yeah, you don't see me hesitate.
อารันมามามา
Uh, come on คุณรักเธอเป็นเข้ามาดิถ้าฉันจะเข้าจะเอาให้ยับเลยแน่ที่เข้ามาดิ I'm gonna protect you in my life.
โอ้โห โอ้โหมาร์ค เฮ้ย ชอบท่อนนี้มากของเน็กกับพีมอ่ะ โหตาสวยมาก โหจัง จินอีก เปอร์ โหเอเอ ตั้งแต่เห็น performance เพลงนี้มาเอเอดูเต้นแข็งแรงขึ้นมากเลยนะพัฒนาการด้านการเต้นอ่ะโห เดือดมาก โอ้โหขุนขุนเก็บเรียบใช่ไหม นี่ โอ้โหขุนนะ
เตรียมใจว่า new environment
นี่ไทย เฮ้ยอันนี้แก๊งพึมพำหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ยกเว้นฮาร์ดเนาะ
ฉันใจเธอทุกสิ่งที่ควรได้รับมัน Everything ที่ไม่ใช่เขา he's bad ไม่อยากพูดเยอะ I hate to say that คนทำเขาไม่พูดแต่คนพูด
ชอบท่อนนี้เหมือนกัน โอ้โหมาอุ้ยเปลี่ยนชุด โหเสียงอ่ะ มาในโทนสีขาวแล้วต่อด้วยภูตชัยอ่ะโอ้โห เปอร์อีก พี่เดชพี่เดชโอ้โหจิกกล้องโอ้โห นี่โหฟ้าผงฟ้าผ่า เอเอก็โคตรเท่ โอ้แต่ละคนน่ะความเบียวอ่ะโอ้โห เฮ้ย แต่ละคนมีพลังวิเศษกันใช่ไหมเนี่ย นี่ ขุนฮาร์ด โอ้โหจังนี่อย่างเท่ชอบกางเกงจังมากเลย โห เหมาะกับขุนมากเลยนะเพลงเนี้ยโหจัง หู เฮ้ยชอบแว่นตาภูตชัยอ่ะ สีสวยสีสวย ชอบโคตรโคตร โอ้โห ซี จี ดีมากอ่ะ ประทับใจมาก ไม่ผิดหวังเลย และที่สำคัญนะผมชอบสีเขียวด้วยไงมันเป็นสีโปรดของผมแล้วก็ ความเท่ของเพลงนี้สุดๆ แล้วก็ แต่ละคนนี่ ดูโตขึ้นมากนะเพลงนี้ดู แข็งแรง แล้วก็ ยังไงอ่ะ การแสดงสีหน้าท่าทางหรืออะไรแบบเนี้ยเออดูดูทุกคนเก่งขึ้นดีขึ้น ประทับใจมาก ส่วน ลูกบาสของผมเหรอไอท่อนที่ ท่อนไหนนะเดี๋ยวนะ ทุกอย่างฉันพร้อมเป็นให้แล้วหรือเปล่า ผมชอบท่อนนั้นมากทุกอย่างฉันพร้อมเป็นให้แล้ว Be your night Be your day โหเสียงนี่ สุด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  แล้วก็เพลงนี้นี่หาบล็อกแบ็กไม่เจอเลยเออเจอแต่คุณคริสกับพี่กิต เจอแต่คุณคริสกับพี่กิตนะ แล้วก็อย่างที่บอกเพลงนี้เหมาะกับขุนพลแล้วก็ main dance จริงๆเพราะว่า เท่อะเท่มากอะ ขุนฮาร์ทจังแบบเนี้ย ผมดีใจอย่างหนึ่งนะที่ จริงๆอะจังอะเป็นรอง main ผมผมดีใจเพลงนี้เพราะว่า เหมือนจังได้ มีซีนเยอะขึ้น แล้วก็แต่ละซีนนี่โอ้โหเท่ๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยทั้งซีนร้องซีนเต้นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ท่อนที่ชอบอีกท่อนนึงก็คือ อะไรนะ ท่อนเข่าไม่ดีอ่ะ เข่าไม่ดีเธอเองดูดีว่าเข่าไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้ที่เน็กกับพีมาอันนั้นก็ชอบมากท่อนนั้นอ่ะ แล้วก็ชอบ ทุกคนเลยทุกลุคมันดูมันดูเท่มากอย่างคอปเปอร์อย่าง เอเออย่างเงี้ยเออจินวุกอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรเท่อะเพลงเนี้ย แล้วก็ชอบแว่นตาบูรชัย ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้ดีใจมากประทับใจสุดๆนะครับนะทุกคน <laughs> พูดอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ก็อย่าลืมไปปั่นวิวช่วยกันนะหนึ่งวันต้องให้ได้หนึ่งล้านวิวให้ได้นะครับทุกคนสัญญานะ บาย บายบายครับ ภูมิใจมากภูมิใจมาก